นี่ครับ วันนี้จะมาเที่ยวไทวัสดุนะครับนี่ครับ แต่ดีเนี่ยมาซื้อเตาปิ้งย่างครับดีม
เนี่ย
มันการง่ายนะครับ นะดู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  ไหนหาเตาแก๊สนั่นนะครับจะไปดูเตาแก๊สนะครับเนี่ยรู้ยี่ห้อนี้แหละเนี่ย เซโก้ เตาแก๊สโก้ ราคาปกตินะครับอยู่ที่พัน พันห้าร้อยเก้าสิบนะครับในช่วงโปรเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นะครับ มีกล่องแล้วเนี่ยดีม เนี่ย
สองพัน
มาเดินดูโซนอะไรเนี่ย โซนกระติกน้ำนะครับเนี่ย ใช้ออกแคมป์ได้นะครับเนี่ย เดนกิเดนกิ สองร้อยห้าบาทเนี่ย นี่ครับก็เป็นช่วงวันที่หนึ่งของปีสองพัน นะครับไปสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนะครับ ก็อยู่ช่วงโควิดนะครับนะนวลตัวตัวแสบเลยไปนู่นแล้ว ก็ยังมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับนี่ ไทวัสดุสุพรรณบุรีนะครับ นี่มาดูโซนกระเบื้องนะเนี่ยอันนี้ก็ลายไม้สวยด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวยเนี่ย
ร้อยห้าบาท
สวยสวย
อืมนี่ก็สวยเนาะ
อืมสวย
สวยป่ะ
ไม่สวย
นี่เป็นโซนกระเบื้องนะครับ นี่ครับก็เราก็ดูกระเบื้อง แล้วปูพื้นในห้อง อ่าเราก็เลือกที่เหมาะสมถ้าเป็นพื้น พื้นในห้องน้ำก็จะแบบอ๋อเลือกแบบสักๆถ้าเป็นพื้นห้อง นอนห้องอะไรก็เลือกแบบผิวนะลื่นๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโซนเงี้ยอย่างเงี้ยสักๆเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับห้องน้ำนะคนแก่ได้ไม่ลื่น นะครับ นี่ไอ้เจ้าดีบอกว่านี่ลายนี้สวยเนาะ ลายไม้นะ โอ้ก็สวยอยู่นะครับแต่มันซีดไปนะ
อันนี้อันนี้สวย
สวย นะครับพาเที่ยวไทวัสดุสุพรรณบุรีนะครับวันที่หนึ่งพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็มาดูนะครับ อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับใส่แมสใส่อะไรตรวจ สุขภาพล้างมือล้างไม้ให้มันสะอาดนะครับ เนี่ยดู สามพันเก้าเก้าสิบ อันนู้นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็เหยียบมือนะครับเนี่ยชุดนี้ เป็นโซฟาเข้ามุมเนี่ย
พ่อซื้อเลยเนี่ย
นี่ก็เจ็ดพันนะครับเนี่ย เจ็ดพันเก้าเก้าสิบ นะครับดู แต่ราคาแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือเจ็ดพันนะครับ ดูก็สวยอยู่นะครับโซฟาเข้ามุม
บ้านอยู่
เราจะกลับบ้านครับเจ้าตัวแสบหิวข้าวแล้ว แล้วก็มาเที่ยวไทวัสดุ เพียงคร่าวๆนะครับมีเวลานิดเดียว นะครับก็ชอบ ช่อง Ta aoi ก็กดกระดิ่งสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ